ให้ลงท้ายด้วยแรงถึงใจแรงถีึงใจแต่ว่าถ้าตีมหลักๆเนี่ยจะใช้3มนิ้วเป็นหลักครับใช่ดินไปดินมาใช่คิดว่าสไตล์แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงอาจจะเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ไม่ค่อยเหมือนนักเดทเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเต้นตามสไตล์ของตัวเองดีกว่านะครับเน้นสามนิ้วใช่หมให้มันมีสามนิ้วอยู่ในท่าแต่ว่าลงท้ายด้วยท่านี้อโอเคไหใช่ไหม ท่านเดชท่านเดชสามจีพัทโอเคนะฮะพร้อมไหมครับาสามคนครับพร้อมครับพร้อเมอเลยค,ค,ครับโอเค,คอโโมิวสิกครับทีมมออ่มิวสิกครับ ถือว่าเป็นเกียริเรามากจะทำท่าคนสุดท้ายแล้วแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างฮะได้เต้นท่า3 G plus กับเราไปครับเอาบิสิกกเอนเลยฮะก็รู้สึกว่าเป็นท่าที่เยี่ยมมากครับ <c oughs> แล้วก็เต้น <c oughs> แล้วก็หวังว่าจะหลอมพี่ณเดชเขาครับผมอ่าแล้วครับผมอขอบคพราบ้างฮะ ค่ะรู้สึกว่าการไม่ได้ตึงตัวเป็นหาระยะอย่างยิ่งนะไม่เป็นอะไรเป็นการแต่ว่าสนุกนะคะแต่ว่าเป็นการอัดลิบทัดเด่นรู้สึกเหมือนใจเป็นอนุบาลไงไม่รู้แต่คิดดั้งคิดดั้งสนุกดีนะฮะสนุกดีค่ะสนุกดีครับผมอ่าน้องเบนครับน้องเบนครับครับผมก็ผมก็รู้สึกเหมือนที่พี่รู้สึกเหมือนเมื่อกี้ครับผมเมื่อกี้พี่รู้สึกยังไงครับเขินผมก็เขินเหมือนกันนี่เขินแล้วเหรอเขินครับเขินเขินเต็มว้ อนี่ท่านี้เด็ดมากเลยโอ๊ยขอบคุณครับอันนี้คิดเองเลยใช่ไหมครับขาสั่นครับเขินกลัยวะที่แตกต้องจะดูพลิ้วมากเลยฮะขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมเอาละครับที่เราให้นักแสดงคนนี้เต้นไม่ใช่อะไรนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เรามีกิจกรรมกันนะครับเพียงแค่ถ่ายคลิปตัวเองนะหรือว่ากลุ่มของตัวเองนะครับเต้นตามนั่เดทนะครับในห้องยนต์โฆษณาชุดนะฮะที่ออนแอร์อยู่ในทางทีวีตอนนี้นะครับผมเพื่อไปชิงรางวัลใหญ่นะครับ